ปอปอ
Zawa. <laughs> Yes.
Yeah,
Yes, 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 yes.
I
ครับป้ามุ้ยครับ
saw
ครับ
Yes, yes.
เอ่อเป็นไงครับ
Uh,
ลูกชายมาถึงจุด
I, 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 I order it.
นี้อีกแล้ว
อ่าเขา
<laughs> Yes,
your
ผมถือว่าเป็น
I, I order this panel.
เป็น
yeah.
เรียกสุดยอดของฟุตบอล
<laughs> I made it. <laughs>
ครั้งหนึ่งในชีวิตเขา
Thank you.
Thanks, thanks.
เพราะถ้าฟอร์มไม่ดีก็มาไม่ถึง แต่ว่า
Please say
อ๋อ
ปีที่แล้วค่อนข้างทำได้ดีหนึ่งไม่มี
call Fumio. Fumio, please say, say,
การบาดเจ็บ แล้วก็
say.
Fumio.
ฟอร์มโดยรวม
Yes.
Yeah, you you know
ของการเป็นผู้นำทีม
Uh,
uh
ถือว่าถือมาได้ไกล
uh, can I you call how?
จะหยุดแค่นี้ไหมฮะหรือว่าจะไปต่ออนาคตจะถ้ามีโอกาสไปยุโรปยุโรปอะไรนะฮะ
มันเป็นโบนัสไปแล้วครับ การที่มาเล่นในในระดับที่ top แล้วมันก็คงจะต้องไปอีกแน่นอน
อืม
นะแต่ว่าจะถึงยุโรปหรือเปล่าอันนั้นมันต้องไปวัดเองใช่
พรีเมียร์
เพราะว่าขึ้นอยู่ว่าเมื่อถึง
Real?
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮิโรชิมาแล้วเนี่ยเราจะ
สวัสดีครับ
มันอยู่ที่ตัวเราอยู่ตัวเรา
<laughs> ครับยินดีเลยครับ
ครับขอบคุณ
แล้วคุณพ่อคุณ
ครับ
ครับ
แม่ก็เมษานะฮะไปเยี่ยมลูกชาย
ค่ะเดี๋ยวไปเยี่ยมไปเยี่ยมเดี๋ยวไป
ครับตั้งใจไว้
ครับ
ดู ค่ะค่ะค่ะ
ครับ